สวัสดีค่ะ หมอนาถยานะคะ อยู่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนาะสำหรับใครที่เหมาะกับการทำหัตถการยกคิ้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง คนที่ช่องว่างระหว่างตากับคิ้วเนี่ยมันแคบเนาะลักษณะแบบนั้นนะมันจะทำให้เราดูเป็นคนดูมีอายุหรือเครียดนะคะ สอง คนที่มีหางตาตก อันนี้เรามาทำ Foxy Eye ร่วมกับการยกคิ้ว จะทำให้หน้าเราดูสดชื่นขึ้น ดูมีอายุน้อยลงแล้วก็ดูหน้าสดใสขึ้นนะคะ สาม คนที่อายุเยอะมากขึ้น เรามาดูดีๆว่าหางตาของเราหรือหางคิ้วของเราเนี่ยค่ะ คิ้วมันเริ่มตกลงมาเลยขอบเบ้าตาแล้ว แล้วเราก็เริ่มรู้สึกแบบเออมองไม่ค่อยโอเคและหนังตาหย่อน อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่เราต้องไปทำตานะคะ แต่เราต้องมายกคิ้ว เพราะการทำตาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขปัญหาการตกตามสรีระตามวัยเนาะสี่คนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อขมวดคิ้วเนี่ยค่อนข้างมาก อยู่เฉยๆก็ทำไมมีแต่คนว่าฉันดุว่าฉันเครียด เราขมวดคิ้วบ่อยๆเนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อมันเหมือนการยกเวท มันจะหนาขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เสร็จปุ๊บมันจะดึงคิ้วลงมาค่ะทำให้เราหน้าดุแล้วก็คิ้วจิก ดังนั้นถ้าใครอยากให้ดูซอฟต์ลง ดูสดชื่นดูใจดี มายกคิ้วนะคะ